สำหรับวันนี้ครับจะเป็นพิธีการเปิดโครงการส่งเสริมกีฬาฟุตบอลและเปิดใช้สนาม กีฬาโรงเรียนบ้านบึงกระปังครับ
บริหารส่วนตำบลโชคชัย แขกผู้มีเกียรติและนักกีฬาที่รักทุกคน
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโชคชัย คุณหมอระเบียบ สมาชิกสภาองค์การไฟฟ้าพลังงานสะอาด โชคชัย และโค้ชอนุรักษ์ศรีเกิด พร้อมทั้งมาเป็นประธานในพิธีเปิดสนามกีฬา ฟุตบอลและฝึกและการฝึกสอนทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอล เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลโชคชัย
ได้ทำการ จัดสนามซึ่งประความสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบล โชคชัย ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่
ตั้งใจจริงนะครับที่เราอยากจะเห็นเยาวชนของเรานั้น นำงบประมาณจัดซื้อและก็ติดตั้งไฟฟ้า นะครับ เป็น จึงได้จัดสรรงบประมาณ จัดกิจกรรมกีฬาอย่างต่อเนื่อง
ชุมชนทางโรงเรียน ทางโรงเรียนบ้านโคกครัวทีมงาน เป็นอย่างสูงในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่าน ได้เปิด
สปอตไลท์สองร้อยวัตต์จำนวน แปดโคม
น้ำดื่มครับให้น้องๆหนูๆ
ครับ
ครั้งหนึ่งครับ โค้ชจุ่นครับวันนี้
สักครู่นะครับ
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลโชคชัยครับหมู่สิบเอ็ดใช่ไหมครับเนี่ย ครับ ชาละวันครับอ่าเป็นเขยโชคชัย
นะฮะยินดีที่จะได้มาเจอน้องๆ อย่าง น้อยเราเจอกันครั้งหนึ่งปีละครั้งนะปีแล้วก็รู้สึกได้มานะฮะที่มาร่วมกิจกรรมโครงการนี้ให้ตั้งใจเรามีเวลาอยู่ด้วยกันสามชั่วโมงทำให้สนุกแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักลูก
โทษนะครับ โทษนะครับ ขอโทษนะครับ
อ่าเดี๋ยวสองสาม
ค้างไว้ก่อนนะครับ
นี่เป็นเลี้ยงบอลแล้วก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง เห็นโค้ชจุดวางพื้นที่ตรงนี้ไว้ไหมอ่าเห็นเห็นกลวยยาวๆมาเล่นฝึกต่ออ่ะฟังต่อเร็ว ก่อนที่จะพักเบรกนะโค้ชจุดจะให้ฝึกสถานี shooting สิบห้าไอ้ยี่สิบนาทีแล้ว warm กลับมา passing บอลไอ้ skill บอล
ดังๆเลยลูก นะท่านอนุรักษ์ศรีเกิดนะ หลายๆคนอยากให้ให้ให้ทุกเด็กๆ อยากให้เด็กเนาะอาจารย์บอกว่าหนึ่งอาชีพนี้เป็นอาชีพได้ไหม ได้ใครจะไปรู้เนาะว่าต่อไปนี้จะมีนักกีฬาทีมอาจจะเป็นหนึ่งในนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่านักกีฬาทุกคนต้องอะไรลูกหนึ่งดูแลสุขะ หนึ่งสองสาม อ่ายืนตามแถวแล้วเดี๋ยว
พอเพื่อนพ้นหลักสองแล้วออกเลยอ่าวอร์มไปเลยอ่า เฮ้ เฮ้แล้ววิ่งต่อ ออกมา อันนี้ไปได้เลยไปได้เลยไปเอาแค่สองอันพอสองอันพอดูตัวอย่างนะเอาแค่ตรงนี้พอปึ้งปึ้งปึ๊บปึ้งปึ้งเข้าช่องเข้าช่องแค่ตรงนี้ เข้าช่องอ่าปึ๊บปึ๊บไปเข้าช่องอ่าเข้าช่องโอเค อ่าได้เร็วขึ้นอ่าย่อตัวย่อตัว อ่า อันนี้ข้างนี้วิ่งตัวเปล่ามาเลยวิ่งตัวเปล่ามาเลยต่อหลังนู่นอ่าโอเค โอเค
ตกแต่ปลามาช่วยหน่อยผู้ใหญ่หลังเออ ช่วงบ่ายมีเตะบอลเช้า โอเค ตั้งใจมาก มือตัวเองทุกครั้งออกขวามือตัวเอง ออกขวามือดิลูก ออกขวามือตัวเอง ขวา ขวาเยี่ยมมาก
เก่งเก่งเก่ง